ไอ้คนที่ไปกล่าวหาว่าพี่เขาทำผิดเนี่ยเราไปเรียกร้องอะไรได้ไหม สวัสดีครับอยู่กับผมพลแล้วก็อยู่กับทนายสามารถกับรายการคุยกันได้ที่เราจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนๆเข้ามาปรึกษาทางแฟนเพจทนายสามารถมาพูดคุยกันมาหาทางออกไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้จะเป็นพี่มาศขอเล่าพี่มาศจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังครับวันนี้
สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้นะเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยจำได้ขึ้นใจเลยเพราะว่าเป็นคดีที่ผมต้องไปต่อสู้คดีเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ปีเลยนะครับกว่าคดีจะจบเนี่ยเนื่องจากว่าตัวพี่ที่เขาเป็นจำเลยเนี่ยเขาดันไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ไปอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุมีคดีฆาตกรรมแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีกลายเป็นแพะรับบาปไปเลยครับ
ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวพี่มาศขอเล่าแพะรับบาปชีวิตพังเรียกร้องอะไรได้บ้างอย่างที่พี่มาศบอกไปเมื่อสักครู่ครับพี่ท่านนี้ดันไปอยู่ในที่เกิดเหตุที่มีคดีฆาตกรรมแล้วก็ถูกจับเป็นแพะรับบาปปรากฏว่าเคราะห์ร้ายครับศาลไม่ให้ประกันถูกคุมขังระหว่างต่อสู้คดีในส่วนนี้ครับพี่มาศครับศาลไม่ให้ประกันตัวเขาจะสู้คดีได้อย่างไรครับพี่มาศ
ครับในกรณีจำเลยถูกขังเนี่ยเขาก็สามารถสู้คดีได้ในกรณีนี้นะครับแล้วเขาก็แต่งตั้งให้ผมเป็นทนายความเมื่อผมรับเป็นทนายความว่าความให้แล้วเนี่ยผมก็เลยเข้าไปพบเขาในเรือนจำเลยไปสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดเลยแล้วก็ให้เขาเซ็นใบแต่งมาพอผมเป็นทนายความแล้วผมก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุจริงๆไปถ่ายรูปไปทำแผนที่แล้วก็รวบรวมหลักฐานมาทั้งหมดจนเวลาถึงเวลาขึ้นศาลแล้วเนี่ยศาลเขาก็จะเบิกตัวจำเลยออกมาต่อสู้คดีนะครับมาเบิกความมารวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยต่อสู้คดีกันไปได้โดยที่ว่าแม้จำเลยเนี่ยไม่ได้ประกันตัวก็สามารถสู้คดีได้ไม่ต้องกังวลครับคดีนี้นะผมมาใช้เวลาในการต่อสู้คดีเนี่ยถึง2ปีเลยนะกว่าคดีจะจบโดยคดีนี้นะศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษายกฟ้องว่าจำเลยเนี่ยไม่ผิดนะครับแล้วส่วนในชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็มีคำพิพากษายืนว่าจำเลยไม่ผิดตามศาลชั้นต้นด้วยคดีก็จบกันที่ศาลอุทธรณ์เพราะว่าพนักงานอัยการเนี่ยเขาไม่ฎีกาต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วหลังจากมีคดีจบแล้วศาลก็จะมีคำสั่งให้ปล่อยตัวจำเลยออกจากเรือนจำครับ
แต่ไฮไลท์ของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับหลังจากที่ดำเนินคดีกันมา2ปีเนี่ยครับพี่เขาก็ชีวิตแทบจะพังทลายเลยครับไม่มีงานไปสมัครงานก็ถูกหาว่าเป็นขี้คุกไม่มีเงินเหลือเก็บเพราะใช้ในการต่อสู้คดีไปหมดแล้วแถมซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับเมียที่อยู่กินกันมาก็ทอดทิ้งเขาไปไปมีผัวใหม่แล้วพี่มาศไปช่วยเหลือพี่ท่านนี้อย่างไรบ้างเมื่อทราบข่าวตรงนี้ครับ
ชีวิตเขาเนี่ยลำบากมากเลยนะครับชีวิตพังเลยอย่างที่กล่าวมาก็คืองานก็ไม่มีทำเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลเคยต้องโทษมาเนี่ยคนอื่นก็ไม่ค่อยไว้ใจนะครับไม่มีความเชื่อใจหางานยากเงินก็ไม่มีแถมถูกครอบครัวทอดทิ้งอีกอยู่คนเดียวค่อนข้างลำบากผมก็เลยต้องหาวิธีว่าทำยังไงจะให้ชีวิตเขากลับมาดีได้เหมือนเดิมเพื่อเป็นการเยียวยาชีวิตเขานะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นชาวบ้านแล้วก็ไม่มีคนแนะนำเขาว่าหลังจากที่เขา ถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางมาแล้วเนี่ยถึงแม้ศาลจะพิพากษาว่าเขาไม่ผิดเนี่ยเขาควรจะได้รับการเยียวยาอย่างไงบ้างผมก็เลยไปแนะนำให้เขาให้ไปดำเนินการขอรับสิทธิ์ในการเยียวยาความเสียหายตรงนี้ได้ครับโดยผมเนี่ยก็ได้พาพี่เขาไปเรียกร้องกับหน่วยงานรัฐนะครับสำหรับค่าเสียหายที่เขาได้รับจากการถูกดำเนินคดีอาญานะครับตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพ.ศ. 2544 สิทธิที่พี่เขาจะได้รับตามพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับก็มีอยู่ 5 ข้อหลักๆก็คือ 1. ค่าทดแทนจากการถูกคุมขัง 2. ค่าใช้จ่ายจำเป็นในกรณีรักษาพยาบาลนะครับหรือรวมทั้งฟื้นฟูสมรรถภาพในกรณีที่เกิดการเจ็บป่วยค่าทดแทนกรณีที่ตัวเขาถึงแก่ความตายหรือ 4 ค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาได้ระหว่างถูกดำเนินคดี 5 ค่าใช้จ่ายจำเป็นในการดำเนินคดีนะครับโดยสิทธิ์ทั้ง 5 ข้อเนี่ยว่าจะได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแล้วก็เอกสารต่างๆที่เรานำส่งกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเขาก็จะร่วมกันพิจารณาว่าเราเนี่ยควรจะได้เท่าไหร่ครับผมก็ได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับนำไปยื่นเรียกร้องค่าทดแทนนะครับที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพประจำจังหวัดเนื่องจากว่าคดีนี้เกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดนะครับนอกจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพประจำจังหวัดแล้วเนี่ยถ้าเกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยยังสามารถยื่นที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทัณฑสถานคุมประพฤติหรือสถานพินิจของจังหวัดนั้นๆที่เราถูกดำเนินคดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถูกดำเนินคดีที่ในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นศาลไหนนะครับก็สามารถยื่นเอกสารเนี่ยขอรับค่าทดแทนที่สำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากระทรวงยุติธรรมแจ้งวัฒนะได้ครับสำหรับเอกสารนะครับที่ต้องเตรียมไปในการยื่นขอรับค่าทดแทนนะครับหลักๆก็คือ 1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของตัวจำเลยหากกรณีที่เกิดเจ็บป่วยนะครับก็ควรที่จะมีใบเสร็จหรือค่ารักษาพยาบาลใบรับรองแพทย์และที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้คือคำพิพากษาถึงที่สุดยืนยันว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลมีคำพิพากษาว่าคุณไม่ได้กระทำผิดแล้วก็หมายขังระหว่างถูกพิจารณาเขาจะได้พิจารณาได้ว่าคุณน่ะถูกขังกี่วันแล้วก็ถูกตั้งขังตั้งแต่วันไหนแล้วก็ปล่อยวันไหนใบสำคัญแสดงถึงที่สุดว่าคดีนี้ได้ถึงที่สุดแล้วจบสิ้นไปแล้วใบแต่งทนายความหรือหากกรณีที่มีการจ้างทนายความถ้ามีการทำสัญญาจ้างว่าความไว้ก็ให้นำสำเนาบัตรของทนายความที่ทำคดี มาด้วยนะครับในการยื่นคำร้องขอทดแทนที่สำคัญนะครับในการยื่นคำร้องขอรับค่าทดแทนดังกล่าวเนี่ยจะต้องยื่นภายใน1ปีนะครับนับแต่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าคุณไม่ได้กระทำผิดตามกฎหมายถ้าเกิดว่าไปใช้สิทธิ์เกิน1ปีแล้วเนี่ยสิทธิ์ตรงนี้ก็จะเสียไปแล้วก็ทำให้ไม่สามารถเรียกร้องค่าทดแทนได้อีกถึงแม้ในการเรียกค่าทดแทนดังกล่าวเนี่ยจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากต้องรวบรวมหลักฐานเยอะแต่ว่าพี่เขาเนี่ยก็ได้รับเงินตามที่เขาจะควรจะได้รับเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับเรื่องราวตรงนี้ก็ดู happy ending ดีครับ ทนายก็ใช้เวลา 2 ปีในการต่อสู้คดีความ และใช้เวลาในการไปเรียกค่าทดแทนให้พี่ท่านนี้อีกพอสมควร เหตุการณ์ก็ดูจะค่อนข้างจะยุ่งยากสักเล็กน้อย ทนายมีคำแนะนำสำหรับเรื่องราวการไปเรียกค่าทดแทนไหมครับ
ครับถ้าเกิดว่าในกรณีเรียกค่าทดแทนเนี่ยมันมีขั้นตอนยุ่งยากนะครับเพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องขั้นตอนในการยื่นเท่าไหร่ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีกำลังนะครับมีทุนทรัพย์พอเนี่ยแนะนำให้จ้างทนายนะครับมอบอำนาจให้เขาเป็นผู้รวบรวมหลักฐานแล้วก็เป็นผู้ยื่นคำร้องขอรับค่าทดแทนให้แต่เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขามีคำสั่งจ่ายค่าทดแทนให้แล้วเนี่ยทนายเนี่ยเขาก็จะพาตัวของคุณเนี่ยไปรับเงินด้วยตัวเองครับไม่ต้องกังวลครับ
การเป็นแพะรับบาปคงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว คุณชนะคดีแล้ว คุณก็ต้องไปรับค่าทดแทน อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องไปรับภายใน 1 ปี หลังจากคดีสิ้นสุดครับ ฝากติดตามแฟนเพจทนายสามารถรวมถึง YouTube Channel คุยกันได้ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมพลและทนายสามารถคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทนายจากเคสเนี้ย ไอคนที่ไปกล่าวหาว่าพี่เขาทำผิดเนี่ยเราไปเรียกร้องอะไรได้ไหม
ได้ดิถึงแม้พี่เขาจะได้รับค่าทดแทนจากภาครัฐแล้วนะมันก็ไม่ตัดสิทธิ์ที่เขาจะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากไอ้คนที่กลั่นแกล้งหรือว่าคนที่กล่าวหาว่าเขาทำผิดเนี่ยก็สามารถเรียกได้